สวัสดีครับ หลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการฟังเพลง ผมคิดว่าคงจะชอบในระบบที่เป็น Two Channel นะครับหรือระบบที่เรามีลำโพง 1 คู่ซ้ายขวาที่เป็นลำโพงดี ๆ นะครับนั่งฟังเพลงแบบ Serious วันนี้ Truly Invisible เราอยากจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากอเมริกานะครับสิ่งที่แตกต่างจากลำโพงทั่วไปคือเราเป็นระบบลำโพง Invisible Speaker หรือลำโพงล่องหนนะครับนอกจากคุณภาพเสียงที่ท่านจะได้ในเรื่องของความละเอียดของเสียง เสียงที่ออกมาดีแล้วเนี่ยท่านสามารถซ่อนลำโพงไว้ที่ผนังของบ้าน ซ่อนแบบ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทาสีปิดทับหน้าลำโพงนะครับหรือติดวอลเปเปอร์ ทับหน้าลำโพง ติดลามิเนต ติดไม้วีเนียร์ทับหน้าลำโพงตราบใดที่วัสดุที่เอามาปิดเนี่ยมีความหนาไม่เกิน 2 มิลลิเมตรคุณภาพเสียงที่ออกมาอยู่ในระดับ Audiophile นะครับรุ่นที่ผมถืออยู่ข้างหน้านี้คือรุ่นพรีเมียมของลำโพง Invisible Speaker Brand Stealth Acoustics 100% Handmade จากอเมริกานะครับอันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ LRX 83 รุ่นท็อป LRX 85 จะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็จะมีกำลังขับมากกว่านี้ จะมีอีกหนึ่ง panel ที่มาต่ออยู่ด้านบนเป็นที่อยู่ของตัว Tweeter ที่แยกออกมาจากตัว Woofer และก็ Mid Range นะครับซึ่งคุณภาพเสียงเป็นยังไง ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมและมาลองฟังที่โชว์รูมของเรานะครับโชว์รูมของเราชื่อ Truly Invisible นะครับตั้งอยู่บนถนนเอกมัยชั้น 1 อาคาร The Horizon เดี๋ยวผมจะขึ้น location ไว้ที่ด้านล่างนะครับถ้ายังไงเรียนเชิญมารับฟังนะครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่เป็นนักฟังเพลงตัวยงแล้วก็พลาดไม่ได้จริงๆกับระบบ True Channel นะคะปามขอเชิญทุกท่านมาทดลอง test ระบบเสียงจริงจากลำโพงล่องหนของทาง Truly Invisible รับรองว่าจะได้พบกับนวัตกรรมทางด้านเสียงเพลงที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอน episode หน้า Truly Invisible จะพาไปดูการจำลองโรงหนังมาไว้ที่บ้านกันบ้าง จะสมจริงเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังขนาดไหน episode หน้าพบกันค่ะ